เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจักรวาลโปรตีนของเรานะครับ แบ่งเป็นกี่หมวดหมู่นะครับ และแต่ละอันเนี่ยเหมาะกับใครเลือกใช้ยังไงบ้างนะครับ มาที่กลุ่มแรกนะครับตัว Foundation Protein นะครับหรือโปรตีนพื้นฐานนะครับ ก็ได้แก่ตัวโปรตีนรสจืดนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับเป็นสารอาหารพื้นฐานนะครับเพื่อสุขภาพองค์รวมนะครับ กลุ่มถัดไปนะครับคือตัว Flavor Protein นะครับหรือโปรตีนรสชาติต่างๆ ก็จะมีตัวโปรตีนชาเขียวนะครับ โปรตีนเบอร์รี่นะครับ โปรตีนช็อกโกแลต อันนี้ครับก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เพื่อที่จะเสริมนะครับสุขภาพพื้นฐานให้กับทุกๆท่านนะครับ เพราะว่ามีการเติมรสชาติต่างๆนะครับ ให้รับประทานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนกลุ่มถัดไปนะครับเป็นตัวโปรตีน plus ใหม่ล่าสุดตัวนี้เลยนะครับกับ Functional Protein นั่นเองนะครับ เป็นโปรตีนที่เหมาะสำหรับทุกๆคนเลยนะครับ ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของสุขภาพเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่ง step นะครับ โดยที่แหล่งของโปรตีนนะครับของตัวโปรตีนรสจืดกับโปรตีน plus เนี่ยก็จะมาจากถั่วเหลืองนะครับข้าวสาลีนะครับถั่วลันเตาหรือว่าถั่วพีนั่นเองนะครับส่วนในโปรโปรตีนรสชาติต่างๆนะครับก็จะเป็นถั่วเหลืองกับนมนะครับ ส่วนประกอบอื่น ๆ ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับในโปรตีนรสชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโปรตีนชาเขียวนะครับก็จะมีผงชาเขียวนะครับมีแคลเซียมครับส่วนตัวเบอร์รี่นะครับโปรตีนเบอร์รี่ก็จะมีแคลเซียมแล้วก็วิตามินซีนะครับส่วนโปรตีนรสช็อกโกแลตครับมีแคลเซียมแล้วก็มีธาตุเหล็กด้วยนะครับสำหรับโปรตีน plus นะครับเราเพิ่มตัว dual peptide นะครับหรือเปปไทด์จากถั่วเหลืองเปปไทด์จากถั่วลันเตานะครับรวมไปถึงอะโลเวล่าเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับคุณประโยชน์นะครับสำหรับตัวโปรตีนพื้นฐานโปรตีนรสชาติต่างๆ ตัวนี้ครับก็จะเติมเต็มสารอาหารพื้นฐานอย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับแล้วก็ยังช่วยเสริมสร้างนะครับระบบภูมิคุ้มกันด้วยนะครับมาดูกันที่โปรตีน plus บ้างนะครับโปรตีน plus เนี่ยนอกจากจะได้ประโยชน์ที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนะครับยังเพิ่มเติมไปอีกนะครับในด้านของสุขภาพทางด้านการเคลื่อนไหวที่จะเป็นประโยชน์เพิ่มเติมที่จะได้เพิ่มไปอีกนะครับ ส่วนค่า พี ดี แคส นะครับทุกตัวนะครับจะมีค่า พี ดี แคส เท่ากับ หนึ่ง หมดเลยนะครับอ่า หลักๆนะครับไขมันแล้วก็คอเลสเตอรอลของโปรตีนในทุกๆ กลุ่มนะครับก็จะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ และอย่างที่บอกไปเลยนะครับตัวโปรตีนพื้นฐานนะครับโปรตีน plus เนี่ย เจ นะครับเป็น เจ มังสวิรัตินะครับฮาลาลทานได้นะครับส่วนโปรตีนรสชาติต่างๆนะครับก็จะเป็นมังสวิรัติแล้วก็มีฮาลาลนะครับ วิธีในการรับประทานนะครับโปรตีนชนิดต่างๆ เรามาเริ่มกันที่ตัวโปรตีนรสจืดนะครับ ที่แนะนำนะครับก็ หนึ่ง ช้อนต่อวันจะได้โปรตีนเนี่ยหนึ่งหน่วยบริโภคเท่ากับ แปด กรัมนะครับส่วนโปรตีนรสชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นโปรตีนชาเขียวโปรตีนเบอร์รี่โปรตีนรสช็อกโกแลตนะครับก็จะได้รับอ่ะก็จะแนะนำให้รับประทานโปรตีนเนี่ยสองช้อนต่อวันก็จะได้ปริมาณโปรตีนไป เก้าถึงสิบ กรัมตามแต่ละรสชาติไปนะครับเช่นเดียวกันนะครับกับตัวโปรตีน plus นะครับอย่างที่ดรตูนอตได้บอกไปเลยก็แนะนำให้ทาน สอง ช้อนต่อวันครับจะได้ปริมาณโปรตีนไปถึง เก้า กรัมด้วยกันนะครับขนาดบรรจุครับเรามาทบทวนกันนะครับตัวโปรตีนรสจืดนะครับก็จะมีสองขนาดด้วยกันคือ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมกับ เก้าร้อย กรัมนะครับส่วนโปรตีนรสชาติต่างๆก็จะมีขนาด สี่ร้อยห้าสิบ กรัมหรือ ห้าร้อย กรัมนะครับส่วนโปรตีนพลัสนะครับก็จะมีขนาด สี่ร้อยห้าสิบ กรัมครับโอ้โหครบถ้วนมากๆเลยนะครับสำหรับตารางนี้ที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ยเลือกนะครับผลิตภัณฑ์โปรตีนที่เหมาะนะครับกับแต่ละบุคคลไปนะครับ วันนี้ครับเรามาเรียนรู้กันดีกว่านะครับสำหรับการทำคอนเทนต์นะครับบนโลกออนไลน์ง่ายๆนะครับทำยังไงดีนะครับแล้วก็มาแชร์ไอเดียให้กับทุกๆท่านทราบนะครับ การที่เราโพสต์นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารนะครับหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลงไปในโซเชียลมีเดียนะครับจะถือว่าเป็นการโฆษณาตามกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะโพสต์ยังไงให้มันสร้างสรรค์และก็โดนใจนะครับ ข้อแรกเลยนะครับเมื่อเราโพสต์ภาพนะครับเห็นผลิตภัณฑ์นะครับหรือว่ามีชื่อของผลิตภัณฑ์เนาะเราก็จะต้องไม่เคลมสรรพคุณต่างๆนะครับอย่างที่ทุกท่านเนี่ยทราบกันอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่เราสามารถพูดได้เลยนั่นคือความรู้สึกนะครับที่เรามีต่อผลิตภัณฑ์อย่างเช่นชอบมากๆเลยหรือว่าอร่อยมากๆรักนะครับถูกใจอันนี้สามารถโพสต์ได้เลยนะครับหรือหลายๆท่านครับเป็นสายวิชาการหน่อยเนอะวันนี้ได้รับความรู้ไปอย่างจัดเต็มเราก็อยากจะแชร์ข้อมูลทางวิชาการใช่ไหมครับสามารถโพสต์ข้อมูลทางวิชาการได้เลยโดยที่ให้แนบนะครับแหล่งอ้างอิงที่น่าเชื่อถือนะครับแต่ว่าอาจจะต้องไม่มีชื่อสินค้าหรือรูปสินค้าอยู่ในโพสต์นั้นนะครับรวมไปถึงอยากจะแชร์สิ่งดีๆนะครับ ส่งโปรโมชั่นต่างๆนะครับหรือว่าการส่งเสริมการขายต่างๆของบริษัทสามารถแชร์ไปได้เลยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปพูดถึงคุณสมบัติที่เป็นของยาเนี่ยการป้องกันโรคอะไรต่างๆอันนี้ก็ไม่สามารถทำได้นะครับรวมไปถึง การกล่าวทับถมผลิตภัณฑ์อื่นๆอันนี้ก็ให้หลีกเลี่ยงครับเพราะฉะนั้นเนาะเราก็ไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับการโพสต์นะครับโพสต์ได้ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่เราใช้แคปชั่นที่สร้างสรรค์นะครับแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาในการที่จะหลอกลวงเราโพสต์สิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ไม่ไปละเมิดถึงความเป็นส่วนตัวแล้วก็ทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่นแค่นี้ครับเราก็จะสามารถโพสต์ได้อย่างสบายใจแล้วก็ถูกต้องนะครับ สไลด์นี้นะครับในในหน้าฝึกอบรมเนาะก็จะมีการบอกคำต่างๆนะครับที่ให้หลีกเลี่ยงนะครับในการโพสต์คอนเทนต์บนโลกออนไลน์ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยก็จะทราบอยู่แล้วเนอะเพราะว่าเราก็ พูดกันอยู่บ่อยนะครับก็จะมีคำต่างๆเหล่านี้ก็สามารถไปย้อนดูได้เลยนะครับทีนี้ครับสำหรับการโพสต์ภาพหรือวิดีโอนะครับก่อนหลังที่เป็น before after สำหรับการลดน้ำหนักทำยังไงสามารถทำได้นะครับอย่างรูปนี้เลยนะครับ ใส่ตัวเลขนะครับน้ำหนักระยะเวลานะครับแต่ว่าเราแค่จะต้องไม่พูดถึงผลิตภัณฑ์ใดๆก็ตามนะครับรวมไปถึงบรรยายที่มานะครับของการที่น้ำหนักลงเนี้ยว่าเอ้ยเรามีการปรับนะครับการรับประทานอาหารหรือมีการออกกำลังกายอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็แน่นอนว่าภาพที่เรานำมาใช้นะครับจะต้องไม่มีการปรับนะครับหรือไม่มีการยืดหดนะครับต่างๆเพื่อให้เกิดความเข้าใจผิดได้นะครับแล้วก็ไม่เสนอข้อมูลที่มันไม่เป็นความจริงหรือเกินจริงนั่นเองนะครับทีนี้ครับเรามาดูดีกว่าว่าสำหรับผลิตภัณฑ์โปรตีนเนี่ยเราจะถ่ายรูปยังไงลงไปนะครับให้มันถูกต้องนะครับตัวกระป๋องโปรตีนนะครับสามารถถ่ายลงไปได้เลยโดยที่เราอาจจะหลีกเลี่ยงนะครับไม่ให้เห็นชื่ออย่างชัดเจนเนาะอาจจะหาอะไรมาบังหรือถ่ายไกลๆเนาะใช้วิธีการถ่ายไกลๆให้อ่านชื่อไม่ออกแบบนี้ครับก็สามารถทำได้นะครับอ่าหรือว่าเป็นตัวโปรตีนพลัสเช่นเดียวกันเนาะตรงชื่อเนี่ยก็อาจจะให้เห็นไม่ค่อยชัดนะครับหรือว่าอ่านไม่ค่อยชัดอันนี้สามารถทำได้เลยนะครับ และเราก็ยังแนะนำนะครับให้ปิดนะครับในส่วนของฉลากโภชนาการและก็ข้อมูลสารอาหารต่างๆที่ข้างขวดหรือข้างกล่องของผลิตภัณฑ์นะครับ มาดูครับสำหรับแฮชแท็กที่แนะนำกันนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์นี้ก็คือแฮชแท็ก โปรตีน plus นะครับแฮชแท็ก Nutrilite Thailand ครับแฮชแท็ก Nutrilite by Amway นะครับหรือหลายๆท่านนะครับก็จะมีแฮชแท็กที่สร้างขึ้นสำหรับตัวท่านเองหรือว่ากลุ่มของท่านเพื่อที่จะสร้าง community บนโลกออนไลน์ก็สามารถทำได้นะครับ เรามาดูไอเดียกันดีกว่านะครับมาดูตัวอย่างนะครับการสร้างคอนเทนต์บนโลกออนไลน์ว่า เราเนี่ยจะโพสต์รูปภาพอย่างไรดีนะครับวันนี้เรามีภาพมาแชร์กันอ่าอย่างรูปแรกนะครับก็จะเห็นว่าเราเนี่ยเอาตัวกระป๋องโปรตีนเนี่ยวางโดยที่เห็นชื่อเนี่ยมันก็จะเบลอๆไม่ชัดนะครับพร้อมกับ prop นะครับต่างๆพร้อมกับแคปชั่นที่ว่า Good morning นะครับเตรียมพร้อมเริ่มต้นเช้าวันใหม่นะครับแล้วก็ใช้แฮชแท็กที่เราแนะนำคือ hashtag protein plus hashtag Nutrilite Thailand แล้วก็ hashtag Nutrilite by Amway แบบนี้สามารถโพสต์ได้เลยนะครับโดยที่หลีกเลี่ยงคำที่บอกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อสุขภาพที่ดีดูแลตัวเองหรือคำเคลมต่างๆนะครับอันนี้ก็ให้เลี่ยงนะครับ ภาพถัดมานะครับเราอาจจะเอามาวางนะครับกับ prop ส่วนต่างๆที่อยู่ในผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวถั่วเหลืองนะครับถั่วลันเตาข้าวสาลีหรือว่าอะโลเวล่าแบบนี้ก็เอามาจัดให้สวยงามเนาะพร้อมกับแคปชั่นที่ว่าสูตรใหม่มาแล้วรอมานานนะครับน่าลองสุดๆนะครับแล้วก็ใช้แฮชแท็กที่เราแนะนำแบบนี้สามารถทำได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ได้ไปเคลมว่าช่วยดูแลสุขภาพข้อหรืออะไรแบบนี้นะครับก็โพสต์ได้ ถัดมาครับโปรตีนเรามีเยอะมากใช่ไหมครับ เรามีหลายรสเนาะเราก็โพสต์ไปหมดเลย ทุกรสนะครับ แล้วก็ พร้อมกับแคปชั่นที่ว่าสิ่งดีๆครับที่อยากบอกต่อเพื่อตัวเองและคนรอบข้างนะครับ แล้วก็ใช้ hashtag protein plus hashtag Nutrilite Thailand ครับ hashtag Nutrilite by Amway แบบนี้สามารถโพสต์ได้เลยนะครับ แต่ว่าอาอาจจะเลี่ยงคำว่าดีที่สุดยอดเยี่ยมที่สุดแบบนี้นะครับ เลี่ยงคำนี้ไป หรือหลาย ๆ ท่านครับ อาจจะชอบการโพสต์แบบเป็นจิฟฟี่น่ารักน่ารักนะครับ เป็นภาพเคลื่อนไหวก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ่ายแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับแคปชั่นที่ว่าชอบแบบไหนครับ รสชาติไหนเลือกเลยนะครับ แล้วก็แฮชแท็กที่เราแนะนำแบบนี้ครับ ก็โพสต์ได้เลยนะครับ ถูกต้อง หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ เราวางกระป๋องนะครับ กระป๋องโปรตีนเนาะเห็นชื่อไม่ชัดใช่ไหมครับ แล้วก็มีตัวแก้ว shake นะครับ หลายๆท่านอาจจะมีแก้ว shake แบบ หลายซีรีส์มากๆ เราก็เอามาวางคู่กันนะครับ พร้อมกับแคปชั่นที่ว่าอิ่มอร่อยทุกๆทุกทุกทุกวัน อันนี้เป็นความรู้สึกของเราเนอะเป็นความชอบของเราก็โพสต์ได้เลยนะครับ โดยใช้แฮชแท็กที่เราแนะนำนะครับ โดยที่เราไม่โพสต์ว่ามันช่วยลดน้ำหนัก ควบคุมน้ำหนักอันนี้ครับ ก็หลีกเลี่ยงคำนี้ไปนะครับ หรือหลาย ๆ ท่านครับ มีไลฟ์สไตล์ต่าง ๆ ที่น่าสนใจ เราก็ไม่ลืมนะครับที่จะนำเอาผลิตภัณฑ์ไปด้วย แล้วก็ไปถ่ายรูปเวลาเราทำไลฟ์สไตล์ต่าง ๆ เนาะไม่ว่าจะเป็นเล่น weight training นะครับ cardio ต่าง ๆ ก็สามารถทำได้เลยนะครับ พร้อมกับแคปชั่นว่าจัดไปไม่ว่าจะออกกำลังกายท่าไหนนะครับ แล้วก็ hashtag protein plus ครับ hashtag Nutrilite Thailand แล้วก็ hashtag Nutrilite by Amway อันนี้สามารถทำได้เนาะแต่ถ้ามีเพิ่มเติมว่าเอ้ยไปช่วยบรรเทาอาการปวดข้อ ลดการอักเสบอะไรแบบนี้มันเป็นคุณสมบัติของยาเนาะก็ไม่สามารถที่จะโพสต์ได้นะครับ ถัดมาครับ รูปนี้เนี่ยไม่มีผลิตภัณฑ์อยู่นะครับ ไม่มีผลิตภัณฑ์อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยโพสต์ได้เต็มที่นะครับแคปชั่นแคปชั่นก็จะเป็นว่าก้าวต่อไปเพื่อสุขภาพดีไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ hashtag protein plus hashtag Nutrilite Thailand hashtag Nutrilite by Amway แบบนี้สามารถทำได้ เพราะว่าไม่มีภาพของผลิตภัณฑ์รวมถึงไม่มีชื่อของผลิตภัณฑ์อยู่นะครับ ก็สามารถโพสต์ได้เลยนะครับ หรืออย่างที่บอกเลยครับหลาย ๆ ท่านนะครับเป็นสายวิชาการนะครับ เราต้องการสร้างคอนเทนต์ข้อมูลวิชาการนะครับ สามารถทำได้เลยโดยที่ไม่มีชื่อหรือไม่มีภาพของสินค้าอยู่นะครับ และก็แนบนะครับแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือได้นะครับ ลงไปเท่านี้ครับก็จะสามารถโพสต์ข้อมูลทางวิชาการได้ แล้วเราก็โพสต์ถัดไปครับ เราโพสต์ผลิตภัณฑ์ลงไปเลยนะครับ แยกกับคอนเทนต์วิชาการนะครับ แล้วก็ใช้แคปชั่นที่ว่า เติมทุกวันนะครับ ดีทุกวันแล้วก็ hashtag Protein Plus hashtag Nutrilite Thailand hashtag Nutrilite by Amway นะครับ แบบนี้สามารถทำได้อ่า เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ คอนเทนต์ออนไลน์เนาะวันนี้ที่เรามาแบ่งปันแล้วก็มาแชร์ด้วยกันนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับทุกๆท่านนะครับ ที่จะนำไป create content ต่างๆนะครับ บนโลกออนไลน์ให้มันสนุกและก็ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ